ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ การปกปิดได้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมากันกับคลิปลองของแล้วจ้า เนื่องจากว่า มันห่างหายมานานเนาะ เราต้องกลับมาอัปเดตกันนะคะ ไม่ได้เลยของออกใหม่มันก็มีออกมาเรื่อยๆนะคะ มาวันนี้เราจะมาอัปเดตรองพื้นออกใหม่จากแบรนด์ KMA ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่า KMA Wonder Look Foundation ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ มี 3 เบอร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมมาไว้เลยนะว่าเป็นรองพื้นที่ให้งานผิวแบบว่าเหมือนมีฟิลเตอร์อยู่ในชีวิตจริงนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ มาดูกันที่แพ็กเกจนี่คือยังไม่ได้ลองแต่อย่างใด เห็นไหมเอ่ย ซีลเซอร์ก็คือยังไม่ได้แกะเด้อ ส่วนราคาตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ 550 บาทเนาะ แต่ว่าของเขามันก็จะแบบมีโปรโมชั่นเรื่อยๆแหละ แบบว่ามีส่วนลดโค้ดนั่นนู่นนี่นะคะ ว่าเดี๋ยวยังไงนะจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างเนาะ แพ็กเกจของเขานี่ส่วนนี้เป็นข้อมูลด้านหลังนะ นี่นะจ๊ะ แพ็กเกจของเขาจะเป็นลักษณะหลอดแบบนี้นะคะ เป็นหลอดพลาสติกนะคะ นี่ส่วนนี้เป็นด้านหลังของเขานะ ทีนี้เรามาดูสีกันดีกว่า มีเบอร์ C1 C2 แล้วก็ C3 นี่นะคะ C1 ฮะ ไปให้สุดสำหรับคนขาว C2 และสุดท้ายสี C3 ค่ะ แคปได้เลยนะคะ แคปค่ะ เท่าที่ดูเนี่ยแน็กก็คิดว่าคงจะต้องใช้เบอร์ C3 อยู่แล้วนะคะ <laughs> ฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวขอปาดก่อน ฮัลโหลฟองน้ำไว้ where you ฟองน้ำฉันไปวางไว้ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นนี่เอง ก็เดี๋ยวขอปาดออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองใช้กับหน้าเนี่ย เดี๋ยวขออ่านคำเคลมให้ฟังนิดนึงนะคะว่า รองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าอะไรบ้าง รองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นเนื้อ fluid นะคะ ที่ทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้งนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ ช่วยในเรื่องของการปกปิดนะคะ รอยดำนะคะ รอยสิวต่างๆ แล้วก็รูขุมขนนะคะ และตัวนี้เนี่ยสีไม่ drop ระหว่างวันนะ เป็นสูตร oil free ช่วยในเรื่องการควบคุมความมันนะคะ ยาวนาน 12 ชั่วโมงเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจาก White Strawberry Extract นะคะ ช่วยในเรื่องความกระจ่างใส แล้วก็มีค่ากันแดดให้ด้วยนะคะ SPF 30 PA บวกบวกบวกค่ะ มา คุณสมบัติไปแล้วนะจ๊ะ ทีนี้ได้ฤกษ์ของการลงรองพื้นที่หน้านะคะ สีนี้จะใช้เป็นสีเบอร์ C3 นะจ๊ะ นี่นะคะ สีเบอร์ C3 ปาดเข้าให้ แล้วก็เกลี่ยเลย เนื้อรองพื้นที่เป็นแบบ fluid เนี่ยเราต้องรีบเกลี่ยนะคะเพราะมันจะแบบค่อนข้างเซตตัวเป็นแป้งค่อนข้างไวนะแต่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเซตตัวไวแค่ไหนแต่รีบไว้ก่อนก็ดี <laughs> เนี่ย คือ ทาเสร็จแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเซตตัวแล้วเหรอแป๊บนึงนะ เพราะว่าจับไปแล้วมันแบบ มีความ matte จริงอะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวซูมให้ดูกันใกล้ๆนะคะนี่อ่ะ อันนี้คือฝั่งที่เราลงรองพื้นไปแล้วนะคะส่วนนี้คือฝั่งที่เรายังไม่ได้ลงเนาะอันนี้คือลงแบบว่าบางๆรอบเดียวนะคะ การปกปิดก็จะประมาณนี้เนาะยังเห็นอยู่บ้างเดี๋ยวเราต้องแบบว่าบิวเฉพาะจุดเอานะ จริงๆก็อย่าเรียกว่าเฉพาะจุดเลยทางหน้า <laughs> เป็นการลง layer 2นะคะ การปกปิดได้นะ ตรงนี้ที่เป็นรอยสิวของ knack อะ เพิ่มไปค่ะย้ำเพิ่มไป สรุปสุดท้ายก็นั่นแหละค่ะใช้ฟองน้ำ <laughs> เพราะรู้สึกว่าใช้ฟองน้ำแบบมันถนัดมือเรามากกว่าแต่ถามว่าใช้นิ้วเกลี่ยได้ไหมใช้นิ้วเกลี่ยได้นะคะแต่ว่าต้องแบบ รีบนิดนึงอันนี้เป็นแบบที่ลงครึ่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่จ้า ความเนียนเนาะแล้วก็ matte จริงนะคะจับไปแล้วเนี่ย matte เลยนะคะไม่มีความแบบว่าเหนอะหนะหน้านะส่วนนี้คือฝั่งที่เรายังไม่ได้ลงนะคะ ลงเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะคะนี่ค่ะจะได้ประมาณนี้เนาะคือจับไปแล้วเนี่ยของเขาเซ็ตตัวเป็น matte จริงนะคะแบบเป็นแป้งเลยอะจับแล้วไม่มีความแบบว่าเหนอะหนะหน้าหรือว่าชื้นเฉอะแฉะเลยนะคะเนี่ยให้ทุกคนดูนะงานผิวนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะใช้แป้งฝุ่นเซ็ตเนาะถึงแม้ว่ารองพื้นมันจะ matte แล้วแต่เราก็ต้องใช้แป้งฝุ่นเซ็ตมันจะได้เหมือนกันในทุกๆคลิปนะคะคือถ้าใครที่ตามคลิป knack มาตลอดนะคะจะเห็นได้เลยว่า knack จะใช้แป้งฝุ่นเซ็ตตลอดถึงแม้ว่ารองพื้นนั้นจะ matte แค่ไหนนะคือมันจะได้เหมือนกันในทุกๆคลิปไงแต่ทีนี้เนี่ยของเขานะคะในลายเดียวกันเขามีแป้งฝุ่นมาด้วยนะ knack ก็เลยเดี๋ยวใช้ตัวนี้ด้วยเลยนะคะเป็นตัว KMA Wonder Look Loose Powder นะคะนี่นะตลับของเขานะจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็เปิดมาด้านในมีกระจกมีพับที่เป็นพับผ้าให้ค่ะนี่ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีพับมาให้แต่ว่า knack ชอบใช้แปรงมากกว่านะคะก็ ปัดไปพอให้ได้ปัด <laughs> อ่ะแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ไปแต่งหน้าให้เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
ไปกินข้าว ทีนี้แบบเป็นติ่ง บางทันเต็มตัว
บางทันเหรอ เพลงเขาดีในบรรดาแรป3คนก็คือกูยกให้พี่ก้าเป็นพ่อของสถาบัน
มึงจงกุกก็หล่อเอาหล่อเอากูก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต
นี้ ร้านเขาน่ารักเนาะอยู่ตรงระหว่างพัทยากลางและพัทยาเหนือ
ได้ถ่ายตรงนี้ดินี่ วันที่ไม่ขี้เกียจแต่งตัว วันนี้ขี้เกียจ
ที่ร้านเขามีมุมถ่ายรูปเยอะมากอะทุกคน อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็มีมุมนี้อีก มาแล้วกับข้าวของเรานะคะ60 บาทอะทุกคนดูดิ ออมจีเลิศใช่ โอเคค่ะกลับมาที่บ้านแล้วนะจ๊ะตอนนี้ผ่านมาแล้ว6 ชั่วโมงด้วยกันเลยนะคะ6 ชั่วโมงกว่าๆด้วยนะมาซูมมาให้ดูผลลัพธ์การตามธรรมเนียมของช่องนี้ค่ะก็คือนี่เลยนะความมันค่ะทีโซนเนาะแล้วก็หน้าแก้มเนาะแต่ว่าด้านข้างเนี่ยจับดูแล้วยังแมทอยู่นะคะเงาแค่เฉพาะตรงบริเวณนี้นะคะและในส่วนของการติดทนนะการติดทนนะมองว่ายังติดทนดีอยู่นะคะหน้ายัง เนียนดีอยู่มากๆนะคะแต่ว่าก็มีหลุดไปบ้างนะคะกับหน้ากากอนามัยนะคะใช่ว่าจะไม่หลุดเลยนะคะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรนะคะพอรับได้แล้วก็ในส่วนของเป็นคราบไหมไม่มีปัญหาเป็นคราบนะคะนี่เห็นไหม หน้ายังเนียนดีอยู่นะคะมีแค่แบบว่าเห็นรอยสิวบ้างเล็กน้อยคือมันก็ติดออกไปกับหน้ากากอนามัยนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้และไม่มีตรงไหนที่แบบว่ารองพื้นกองรวมกันน่าเกลียดเลยนะคะเนี่ยข้างจมูกก็ยังโอเคดีอยู่มากๆนะอ่ะผลลัพธ์ก็ตามนี้เลยค่ะมาค่ะในเวลาของการสรุปแล้วนะคะอย่างแรกค่ะแพ็กเกจของเขาเป็นแบบหลอดนะคะมีน้ำหนักเบานะคะใช้งานง่ายนะเหมาะกับการพกพาเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะทำตกแตกนะแล้วก็สีรองพื้นของเขานะคะเบอร์ C3 เนี่ยส่วนตัวนะใช้แล้วรอดนะคะตอนแรกมันจะดูสว่างไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าพอแต่งหน้าเสร็จแล้ว contour หน้าแล้วอะไรแล้วนะคะคือมันพอดีผิว knack เลยนะคะนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะและเนื้อรองพื้นของเขานะคะบางเบาจริงนะคะแบบเบาสบายผิวมากนะแล้วมันก็เซ็ตตัวเป็น matte นะคะซึ่งใครที่ชอบงาน matte เนี่ยน่าจะชอบรองพื้นตัวนี้เลยนะคะส่วนใครที่หน้าแห้งมากๆอันนี้นะคิดว่าอาจจะต้องบำรุงหน้าแบบดีแบบดีมากๆเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ matte จริงๆนะคะแต่ใครที่เป็นสาวผิวมันเหมือน knack ดีเลิศคือตอนแรกมันอาจจะดู matte ไปใช่ป่ะแต่ว่าพอผ่านไประหว่างวันพอความมันมันเริ่มมาแล้วเนี่ยมันสวยนะคะคืองานผิวสวยเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะในเรื่องของการติดทนการคุมความมันดีงามนะคะเพราะว่าความมันที่เราได้ในวันนี้นั้น ทุกคนนี่เลยจ้าไม่เต็มทั้งแผ่นนะคะก็ถือว่าให้ผ่านนะคะเพราะว่าถ้าตัวไหนที่แบบไม่คุมมันเนี่ยมันจะเต็มทั้งแผ่นนะคะแล้วเราก็เคยไปสุดที่แบบว่า1แผ่นเต็มๆแล้วก็มีแผ่นที่2เพิ่มมาด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่เต็มทั้งแผ่นจ้า และในส่วนของการติดทนนะคะการติดทนก็ยังดีอยู่นะคะซับหน้าเสร็จแล้วหน้าก็ยังคงเนียนดีอยู่มากๆนะคะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารองพื้นเนื้อ matte แล้วก็ติดทนคุมมันยาวนานนะคะลองดูเป็นตัวนี้ได้นะว่าเดี๋ยวยังไงนะจะแปะ ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะโอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะและ background ใหม่ของแน็ก <laughs> ไม่รู้ว่าจะถูกใจไหมอะไรอย่างไรอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะก็แน็กทำห้องใหม่นะคะซึ่งจริงๆข้างหลังเนี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบว่าเสร็จ 100% หรอกแต่ว่าเราก็เอามาลองถ่ายๆดูอะไรแบบนี้นะ อ่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย